ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการ การประเมินคุณภาพการบริหารและจัดการศึกษาของสถานศึกษา นายระวีศรีคำ ประธานเครือข่ายสถานศึกษาที่ สิบห้า นาตาลพังเคน นางสาวมนัญชยา ลีหวด ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านนากลาง โรงเรียนบ้านนากลางตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หมู่ที่ ห้า บ้านนากลาง ตำบลนาตาล อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้านคือ หนึ่ง บ้านนากลาง สอง บ้านนาเวียง สาม บ้านสีคุณ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านนากลาง
ความพร้อมด้านที่หนึ่ง ด้านวิชาการ โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐานการเรียนรู้ของช่วงวัยและส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้ตามวัยโดยมีการนำผล โอ เน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที เพื่อนำผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนอื่นๆไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้หลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษาชุมชนและความเป็นปัจจุบัน มีการส่งเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษาเข้ารับรางวัลครูดีเด่นในด้านต่างๆ และส่งเสริมบุคลากรให้มีการพัฒนาตนเองในด้านที่ตนเองถนัดและได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ด้านงบประมาณ โรงเรียนวางแผนบริหารจัดการงบประมาณจัดทำระบบการควบคุมการเงินของหน่วยงานย่อย พุทธศักราช สองห้าสี่สี่ มีการบริหารจัดการด้านการเงินและพัสดุ มีการควบคุมวัสดุครุภัณฑ์ ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านนากลางมีการวางแผนอัตรากำลังการสรรหาบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเพิ่มโอกาสด้านการศึกษาให้ผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ โรงเรียนมีการเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการพัฒนาส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากร การส่งเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษาเข้ารับรางวัลครูดีเด่นในด้านต่างๆและส่งเสริมบุคลากรให้มีการพัฒนาตนเองในด้านที่ตนเองถนัดและได้รับรางวัลต่างๆ ด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนมีระบบเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างทั่วถึงและครอบคลุมพื้นที่มีการดูแลอาคารสถานที่ระบบสาธารณูปโภคและสภาพแวดล้อมมีความปลอดภัยโดยสถานศึกษามีกล้องวงจรปิดสำหรับดูแลรักษาความปลอดภัยภายในโรงเรียนจำนวนห้ามุมทั่วถึงทุกมุมของโรงเรียน มีการจัดวางระบบการควบคุมภายในสถานศึกษาโรงเรียนมีการจัดสวัสดิการสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษามีการระดมทรัพยากรเพื่อการจัดการศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียนและการรับนักเรียน โดยมีการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ภายในและภายนอกโรงเรียนและมีการดำเนินงานด้านโครงการอาหารกลางวันอย่างมีประสิทธิภาพ ความพร้อมด้านที่ห้า เรื่องแนวทางการดำเนินการของสถานศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนเรียนดีมีความสุขประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกแปด โรงเรียนปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตยตระหนักในการป้องกันการทุจริต ได้แก่กิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และสวดมนต์ทุกวันศุกร์ เข้าร่วมวันสำคัญและพิธีการสำคัญของชุมชน มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยโรงเรียนได้ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย มีการส่งเสริมการอ่าน การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ เช่นโครงการชั้นป หนึ่ง ถึงป หก อ่านเขียนคล่องยกห้องเรียน โดยใช้กระบวนการการเรียนรู้ Active Learning โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโดยมีการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาสามารถเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล โรงเรียนเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษาโดยสถานศึกษามีกล้องวงจรปิดสำหรับดูแลรักษาความปลอดภัยทั่วถึงทุกมุมของโรงเรียนมีตู้เสมารักษ์ซึ่งถือเป็นเครื่องมือสำคัญของเจ้าหน้าที่สายตรวจเพื่อใช้ในการดำเนินงานเพื่อป้องกันปัญหาอาชญากรรม และมีครูเวรประจำวันประจำรถรับส่งเพื่อดูแลนักเรียนทุกวันสร้างความเข้มแข็งระบบการแนะแนวการชี้แนะและการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน โรงเรียนบ้านนากลางได้มีการดำเนินการสุขหาดีมีความสุข มีเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลักห้าสอโรงเรียนเสริมสร้างทักษะอาชีพและรักการทำงานได้แก่โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานจากเชือกกล้วยและการบูรณาการวิชาอาชีพต่างๆตามความสนใจของผู้เรียน